สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในช่วงเช้าวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผ่านพ้นไปแล้วในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับในส่วนของสภาพอากาศนะครับ ในปี หกหก เป็น ปรากฏการณ์เอลนิโญก็คือหลายพื้นที่ฝนแล้งนะครับปรากฏการณ์เอลนิโญคือปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดฝนแล้งในช่วงแถว เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็แถวทวีปออสเตรเลียเหนือนะครับ ซึ่งทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบนะครับในส่วนของฝนน้อยกว่าปกติเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของภาพรวมของฝนในรอบปีที่ผ่านมานะครับหลังจากสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งตามการคาดการณ์แล้วในส่วนของปรากฏการณ์เอลนิโญน่าจะอยู่กับประเทศไทยไปจนถึงประมาณกลางปี หกเจ็ด นะครับก็จะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูปริมาณฝนสะสมของประเทศไทยนะครับในช่วงตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึง สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เส้นสีแดงก็คือสภาพฝนนะครับจะเห็นว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาฝนน้อยเยอะนะครับถ้าเทียบกับค่าปกติก็คือเส้นสีดำตรงกลางนี้นะครับ ปีที่ฝนดีที่สุดก็คือปี หกสี่ กับปีห้า ปี หกห้า กับปี ห้าสี่ นะครับปีหกปี ห้าสี่ ก็คือเป็นปีที่น้ำท่วมใหญ่นะครับแล้วก็ปี หกห้า ในรอบปี หกห้า ที่ผ่านมาก็หลายพื้นที่ก็เกิดน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับก็คือสองปีนี้ฝนดีส่วนสีดำนี่คือเส้นปกตินะครับแล้วก็สีแดงก็คือในส่วนของกราฟฝนในช่วง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในแต่ละเดือนครับตั้งแต่มกราคมจนถึงธันวาคมนะครับจะเห็นว่าต่ำกว่าทุกปีเลยนะครับต่ำกว่าทุกปีเลยเส้นสีแดง ต่ำกว่าสีดำซึ่งเป็นเส้นฝนค่าปกติที่ควรจะเป็นเยอะเลยนะครับแต่ว่าก็ดีหน่อยตรงที่ตั้งแต่ประมาณต้นปลายกันยาเป็นต้นมาจนกระทั่งถึง ในช่วง ต้นพฤศจิกายนก็ยังมีฝนเนื่องจากมีในส่วนของ ร่องมรสุมพาดผ่านนะครับทำให้มีฝนมาเติมชะลอ แก้ปัญหาในส่วนของความแล้งได้หลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ปี หกหก นะครับ ก็ถือว่าต้องต้องต้องจารึกไว้นะครับว่าเป็นปีหนึ่งที่ค่อนข้างจะจะแล้งที่สุดนี่คือปริมาณฝนนะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของ ฝนเมื่อเทียบกับค่าปกติที่ควรจะเป็น กราฟแรกนี้คือเป็นปริมาณฝนแสดงให้เห็นว่าโซนไหนบ้างที่ฝนน้อยแล้วก็โซนไหนบ้างที่ฝน ดีนะครับฝนเยอะนะครับ ฝนเยอะก็จะอยู่ในโซนจังหวัดบึงกาฬปีที่แล้วถ้าเป็นภาคอีสานก็คือบึงกาฬนี่ฝนเยอะนะครับจะเรียกว่าฝนตก แทบทั้งฤดูฝนก็ว่าได้ในส่วนของ ที่อยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับในรอบปีที่ผ่านมาบางพื้นที่หลายพื้นที่มีน้ำท่วมในส่วนของจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ที่เหลือก็ลดหลั่นลงมาสกลนครนครพนมนะครับอุบลราชธานีกาฬสินธุ์ อำนาจเจริญมุกดาหารยโสธรโซนนี้ก็ฝนดีพอสมควรนะครับ ฝนดีแล้วก็หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมในรอบปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงปลายฤดูฝนของรอบปีหกหก แล้วก็ในส่วนของภาคเหนือนะครับแถวเชียงรายเชียงใหม่ด้านบนแล้วก็จังหวัดน่านนะครับ รวมทั้งในส่วนของจังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรี จันทบุรีและตราดฝนดีในปีที่แล้วแล้วก็ในส่วนของภาคใต้ก็จะเป็น ระนองพังงาฝนดีระนองพังงาแล้วก็ในส่วนของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยะลานราธิวาสต่อเนื่องมาถึงภูเก็ตสงขลาหาดใหญ่นะครับ แล้วก็สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชยังมีฝนค่อนข้างจะเยอะตรังฝนเยอะในรอบปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เมื่อมาเทียบในส่วนของปริมาณฝนจุดไหนที่มีฝนสูงกว่าค่าปกติ ก็จะเห็นนะครับว่า โซนที่ฝนสูงกว่าค่าปกติก็คือเป็นโซน เป็นโซนนี้นะครับ โซน ที่เป็นสี ฟ้านี่นะครับออกสีออกเทาๆนี้ แถว แถวนี้นะครับแถวจังหวัดทางด้านอีสานทางด้านภาคตะวันออกนี่คือมีปริมาณฝนมากกว่าค่าปกติค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนที่แล้ง ก็จะเป็นทางด้านภาคเหนือตอนบนนี่นะครับแล้งแล้วก็ โดยเฉพาะโซนภาคกลางหลายพื้นที่แล้งภาคกลาง แถวนี้นะครับแถวพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครฝนน้อยกว่าปกติในรอบปีที่ผ่านมานะปีหกหก แถวนี้นะครับแถว ภาคกลางนะครับพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีสุพรรณบุรี สิงห์บุรีอ่างทอง นครสวรรค์ราชบุรีโซนนี้ฝนน้อย ที่ที่แล้งที่สุดก็คือจะเป็นรอยต่อของนี่นะครับจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โซนตรงนี้นะครับฝนน้อยฝนแล้งแล้งนะครับแล้งในที่นี้คือเทียบกับพื้นที่เขาว่าฝนควรจะมากหรือน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ ตามค่าปกตินะครับเอาเกณฑ์ค่าปกติมามาเป็นตัววัดนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ไม่ได้เปรียบเทียบในส่วนของแต่ละ แต่ละภาคนะครับแต่เปรียบเทียบในตัวเองว่าฝนมันน้อยกว่าหรือมากกว่าในปีที่ผ่านๆมานะครับ ถ้าเป็นสีแดงหรือออกเข้มก็คือแสดงว่าฝนภาพรวมฝนน้อยกว่าในปีที่ผ่านมานี่นะครับจะมีบางพื้นที่ที่เป็นสีเทาคือฝน เยอะกว่าค่าปกตินะครับฝนดีนะครับถ้าเป็นอีสานก็จะโซนทางด้านตะวันออกนะครับที่เป็นโซนที่เกิดน้ำท่วมนะครับ โซนที่เกิดน้ำท่วม แล้วก็ทางด้านภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับที่เกิดน้ำท่วมน้ำท่วมนะครับโซนนี้จะเป็นนครพนม สกลนครกาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารอุบลราชธานีศรีสะเกษบางส่วนนะครับ ที่เกิดน้ำท่วมในรอบปีที่ผ่านมาฝั่งนี้จะเป็น แม่ฮ่องสอนทางด้านตอนล่างนะครับเชียงใหม่ตอนล่างแล้วก็ตาก ลำพูนลำปางโซนนี้นะครับก็เป็นโซนที่เกิดน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับสีเทานี่คือฝนฝนฝนเยอะกว่าค่าปกตินะครับสีขาวฝนเท่ากับค่าปกติก็คือฝนไม่แรง ส่วนสีเหลืองนี่ก็คือฝนแรงนะครับยะลานราธิวาสปัตตานีนี่ฝนเยอะนะครับในช่วงนี้ก็ยังตกอยู่เลยนะครับ แล้วก็ภาคใต้ก็ลดหลั่นลงมาแต่ภาคใต้โซนฝั่งนี้นะครับตรงนี้จะเป็นกระบี่นะครับกระบี่นี่ฝนแรงกว่าปกติแล้วก็จะเป็น รอยต่อของนี่นะครับประจวบคีรีขันธ์และก็เพชรบุรีนะครับฝนน้อยกว่าค่าปกติกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนน้อยนะครับฝนแรงปีที่แล้วที่เหลือก็แรงนะภาคกลางทั้งหมดภาคอีสานชั้นในแรงนะครับ ภาคอีสานตอนบนแรงนะครับแต่ว่าชั้นในนี่แรงลงมาเรื่อยๆนะครับแรงมากกว่านะครับ นี่คือในส่วนของฝนนะครับแสดงให้เห็นภาพที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำโมเดลไว้นะครับแสดงให้เห็นว่าฝนโซนไหนฝนแรงนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับฝนในช่วงตั้งแต่มกราคมจนถึงยี่สิบแปดธันวาคมในรอบปีที่ผ่านมาแต่ละภาคนะครับ โดยสีกราฟตัวสีแรกนะครับ เป็นค่าปกตินะครับก็คือ ตัวที่ใช้เป็นตัวอ้างอิงเป็นตัววัดว่าถ้าฝนน้อยกว่านี้ก็คือแล้งฝนมากกว่านี้คือฝนดี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็คือสีน้ำเงินเอ่อสีเขียวนะครับสีสีเอ่อสีฟ้าอ่อนสีเขียวอ่อนเนี่ยนะครับสีสีเขียวอ่อนนี่คือสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีปีที่ฝนดีนะครับส่วนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับในรอบปีก็คือสีแดงนะครับจะแสดงให้เห็นว่าสีแดงเนี่ยน้อยกว่าค่าปกติ หลายภาคนะครับมีแค่ภาคเดียวที่สีแดงฝนใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับ มีมีที่ใกล้เคียงจริงนะครับสองสองภาคนะไม่ใช่ภาคเดียวท่านผู้ชมมีภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็คือใกล้เคียงกับสีฟ้านี่นะครับ แล้วก็สีเขียวแน่นอนสีเขียวเยอะกว่าทุกปีอยู่แล้วเนื่องจากว่าปีหกห้าฝนดีนะครับแล้วก็อีกภาคหนึ่งก็คือภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็คือฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนก็ใกล้เคียงกับค่าปกติแต่ว่าแน่นอนก็คือน้อยกว่าปีหกห้าอยู่แล้วเนื่องจากปีหกห้าเขาฝนดีนะครับเดี๋ยวเรามาไล่มาไล่ดูทีละภาคนะครับ ภาคเหนือนะครับฝนน้อยกว่าค่าปกติ ก็ไม่ไม่เยอะนะครับประมาณ ประมาณ ประมาณสองร้อยมิลลิเมตรมั้งครับถ้าดูจากกราฟนี้แต่ว่าน้อยกว่าปีหกห้าค่อนข้างจะเยอะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ ใกล้เคียงกับค่าปกติแล้วก็คือฝนไม่แรงนะปีที่แล้วนะครับปีหกหกนะครับ แต่ว่าก็น้อยกว่าปีหกห้าภาคกลางนี่ฝนแรงกว่าค่าปกติเยอะนะครับถือว่าค่อนข้างจะเยอะทีเดียวถ้าดูจากกราฟนี้นะครับถ้าเทียบกับสีสีเทียบสีแดงกับสีฟ้านี่นะครับ สีแดงกับสีฟ้านี่แทบจะต่างกันเยอะนะครับในช่วงในส่วนของภาคกลางเพราะฉะนั้นภาคกลางนี่แรงที่สุดนะครับในรอบที่ผ่านมาในรอบปีหกหกนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกก็เช่นกันนะครับภาคตะวันออกภาพรวมก็คือฝนน้อยกว่าค่าปกติเยอะนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนี่ใกล้เคียงนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกน้อยกว่าค่าปกติเล็กน้อยนะครับแต่ก็น้อยกว่าปีหกห้าเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ทั้งประเทศเฉลี่ยภาพรวมทั้งประเทศก็คือนี่นะครับน้อยกว่าค่าปกตินะครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่าน้อยกว่ามากเท่าไหร่นักนะครับถ้าดูจากตรงนี้เพราะว่าในช่วงปลายฤดูฝนมีฝนมาเติม แล้วก็ในส่วนของน้อยกว่าปีหกห้าอยู่แล้วนี่กรุงเทพนะครับข้อมูล วัดน้ำฝนที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ จะเห็นนะครับว่า นี่นะครับสีแดงน้อยกว่าสีฟ้าเยอะนะครับ แล้วก็น้อยกว่าปี หกห้า เยอะ นี่คือปริมาณฝนสะสมรวมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่มกราคมจนถึงธันวาคมปี หกหก นะครับ แล้วก็ถ้าเทียบเป็นตัวเลขออกมาก็ให้เห็นนะครับภาพรวมนะครับแต่ละเดือนนะครับว่าเดือนไหนที่ฝนมากหรือฝนน้อย จากตรงนี้ให้เห็นนะครับว่าช่วงกันยาถึงตุลาแล้วก็ถึงพฤศจิกาเนี่ยปริมาณฝนเยอะพอสมควรนะครับ มากกว่าก็คือไม่ไม่ได้ติดลบสีแดงนะครับเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดู ภาพรวมนะครับ ปริมาณฝนนะครับ ภาคเหนือนี่ ต่างจากค่าปกตินะครับ สี่นะครับก็คือ สูงกว่าค่าปกติสี่มิลลิเมตรนะครับ เอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสูงกว่าค่าปกติ สี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คิดเป็นภาพรวมสี่ เอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภาคกลางนี่ติดลบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตะวันออกติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ก็ติดลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับใต้ฝั่งตะวันออกใต้ฝั่งตะวันตก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือปริมาณคิดเฉพาะช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็ ทั้งประเทศ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเฉพาะฤดูฝนแต่พอภาพรวมทั้งหมดก็คือทั้งปีเนี่ย ก็มีอยู่ภาคเดียวที่ไม่ติดลบก็คือภาคเหนือนะครับ ฝนมากกว่าค่าปกติ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออภัยไม่ใช่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝนมากกว่าค่าปกติ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือนี่ติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับภาคกลาง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกใต้ฝั่งตะวันออก สองเปอร์เซ็นต์ และฝั่งตะวันตกก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งประเทศเฉลี่ยฝนน้อยกว่าค่าปกติ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ติดลบหกนะครับเป็นข้อมูลที่มาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมในช่วงเช้าวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ